สวัสดีค่ะคุณตาเลี้ยงงัว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามแนวทางกับคุณตาเลี้ยงงัวเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นจั่งใดคุณตารอบผ่านมาเก้าศูนย์เนาะเต็มๆเต็มๆเลยค่ะท่านผู้ชมก็
เต็มเต็ม เต็มเต็ม
หวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านสิโชคสิหมานกับคุณตาเลี้ยงงัวอยู่เนาะ
ครับ
บาดนี้เป็นจั่งใดงวดนี้ฝันแล้วบ่คุณตา
ฝันเมื่อคืนนี่ได้จะปอก
อืมค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่มันมาจะปอกก็มาหาอีกจังหวะ
อืมค่ะ
เออจะปอกมาหาฝันยังสี่ตัวจะปอกฝันว่าพ่อใหญ่นี่ได้จูงงัวออกลงไปทงเสียวงัวไปลามนะ
ค่ะ
ไปลามไปหิมโม่นคนละก็เลยจูงลงไปจูงงัวเอองัวงัวงัวสองสามตัวแม่ลูกนะแต่ก็เลยจูงลงไปจูงลงไปหอดทงหน้าแล้วก็เลยผูกงัวไว้ก็เลยผูกงัวแล้วก็เลยยืนงัวกุ้นงัวพี่เพิ่งเจอบาดเห็นเขาขับรถลงมาทงหน้าทางจกหลอกทางขีดินชายอะไรมันลงมาขับรถลงมาขับลงมาใกล้ๆหอดพ่อใหญ่บาดนี่รถก็ไปบ่ไรติดลมบาดนี่เอ้ารถผู้ใดน้อลงมาอย่างนอกเขาสิมาซื้อเขาหรือสิไปซื้อหยังนี่วะเขาเพิ่นเกี่ยวเขาอยู่ทงหน้านะรถนั่นเขาหนวดเขาสีเขาอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวรถมันสิไปซื้อเขาบ่คือแบบว่าเอาอยู่หันเหิงปรากฏว่าสินะเออว่าเทื่อนี้รถเขาติดลมพ่อใหญ่เลยว่าไปอยู่ซอยเขาเบิ่งกันนะว่าบาดนี้พ่อใหญ่ก็เลยไปเอ้าขับมาจังไรคือให้มันติดคือบ่เว้นหรอกเพราะทางนี้ตัวว่านะมันมันมีทางเว้นอยู่เขาบ่เว้นนะ
ค่ะ
เขามาสามคนสี่คนโย่เอาว่าสันแตกเบิด
ค่ะ
มามามาสิโย่ซอยว่ะเอาเข้ามาพอเข้ามาเขาว่าสันว่าโย่แล้วเว้ยว่าโย่เอาว่าสันก็บ่ขึ้นโย่เอาก็บ่ขึ้นบาดโย่ไปโย่มาอยู่ในรถมันมีเนื้อเนาะมีกระตายเนี่ยคู่เนื้อเขาให้ว่าจ้ะ
ค่ะ
โย่ขึ้นไปรถมันก็โหลดพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นคู่เนื้อความเออโหลดคู่ซีนเขาน่ะนะ
ค่ะ
บาดมันเลือดมันไหลอาบลงมาจากบดเลือดเลือดเขาเขาอยู่กับเนื้อเขาซีนเขาอะนะ
อืม ค่ะ
เขาเสียไปกินน่ะคือชอบบาดโอ้ยบาดหมอว่าเลือดเหียเบิดว่าท่านลงมาคนไหนก็แนมมึงมึงมันไหลจากจากขึ้นหน้าคนว่าจะมันมาแต่ใจไหลไหลมาหาดกดมันนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะไงกลุ่มมึงบาดมันหาดทะเบียนมัน
ค่ะ
ดูเลยมันสิออกตัวนี้โอ้ขึ้นว่าความฝันใน
ค่ะหาทะเบียนรถ
เออแรงจึงคืนอยู่
ค่ะ
เลขทะเบียนมันนั่นไปเบิ่งผันมันมีเลขสามตัว
ค่ะ
ผมเบิ่งครับเออเลขจะออกตัวนี้บ่นี่ความฝันขึ้นว่า
ค่ะ
ผมเบิ่งมันมีเลขหนึ่งสามศูนย์
อืม หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์บาทนี่มันมันมีเลขตัวหนึ่งอีกอยู่อยู่อยู่ข้างๆกันนั่น
ค่ะ
สามสองมันมันมันอยู่ปลายน้ำกันได้
ค่ะ
มันอยู่ข้างกันเลขตัวน้อยๆกลมเบิ่งอุ้ยเดือดจะมาครับแต่ตัวนั้นว่านี่มันไฮโซกูบ่คือว่าบัดเที่ยนี่ก็เขาก็ขึ้นไปขึ้นรถคนสี่คนเขานั่นล่ะ
อืม
เขาก็บ่สั่งพ่อใหญ่เลยไปดอกเด้อพ่อใหญ่เด้อขอบคุณหลายๆเขาก็บ่ว่า
ไปเลย
ไปเลย
แต่ว่ามีคนอยู่เทิงรถสี่คน
สี่คน
อืม
ซีนมันก็ก็สิเอาขึ้นจนตัวจะไปเลือดมันไหลอาบลงรถโย่ซอยเขาโย่มันพุ่งขึ้นมาก็ตาคุมันน่ากลัว
ค่ะ
มันไหลหาดลงมาไปพ่อใหญ่บอก
หาดลงผั้นมาถูกป้ายทะเบียนรถ
เออพ่อใหญ่กงเบิ่งมันมีเลขอยู่หนึ่งสามศูนย์กับสามสองอยู่ใกล้ๆกันท่าข้างกันนะ
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกันลงมาข้างๆกันนะ
ค่ะ
เออบัดเที่ยนี่กันจับไปจังไหนตัวก็ลายก็หักมาหายไปนะถ้ากูฝันตัวนี่คือว่าหรือมันสิออกเลขตัวนี้บ่พ่อใหญ่ก็คิดอยู่ไร
อืม ก็ ก็รู้เมื่อเลย
หูเมื่อ
หนึ่งสามศูนย์ก่อน
หรือ หนึ่งสามศูนย์ก่อน
บัดนี้ทางใต้ถัดต่อมาอีกก็เป็น สามสอง
เป็นสามสองมันมันอยู่ข้างๆกันนะอยู่เฉียงๆกันมันเป็นตัวน้อยๆอยู่
ค่ะอยู่ข้างข้างกันโอ้ ค่ะ
เลือดกันเต็มเลยยังว่า
ไหลอาบเต็มทะเบียนเลย
ไหลอาบแล้วจังมันเลือดงัวมาจากไหนจังมาไหลโย่ขึ้นโย่ขึ้นไปคุมันก็ขวมลงอะนะเลือดมันไหลออกมา
บัดสิไปคนสามสี่คนน่ะก็เต้นขึ้นรถเลย
เล่นกับรถบ่สั่งไปก็เด้อพ่อใหญ่ขอบคุณหลายๆมันก็บ่ว่า
อ๋อ ไปแบบบ่สั่งเลย
บ่ไปแบบบ่สั่ง
เป็น เป็นคนรู้จักบ่คุณตาปรากฏว่า
บ่บ่บ่จะเป็นคนมาจากทางไหน
บ่จักเขา
บ่
อืมค่ะ
รถคือรถทหารเนี่ยแต่ว่าบ่แม่นทหาร
เป็นรถกระบะเรานี่บ่คุณตา
เป็นรถกระบะเฮานี่ล่ะ
มานำกันนั่นสามสี่คนนั่น
มาสี่คน
สี่คน
สี่คน
เป็น เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายเบิดทั้งสี่เลย
ผู้ผู้ชายเบิดแต่ว่าผู้หนึ่งนั้นมีอายุแล้วล่ะหัวแซงแล้วนะ
อืม โอ้ค่ะ
ตัดผมกระโปง
ค่ะ
ตัดกับผมกระโปงเกรียนเราน่ะนะ
อืม เกรียนผมกะโปะ
เออเกรียนผมกระโปงคืองมหัวนี่
อืม
มันสิออกสามศูนย์ดีๆบ่เกิดว่ามาคิดใส่แปลว่าใส่ทรงผมกระโปงนั่นนะ
ค่ะ งุ้มหัวไว้เลยทรงผมกะโปะ
เออทรงมันมันเกรียนอ้อมไว้นะแบบนึงน่ะ
ค่ะ ผู้เดียวบ่ที่ทรงผมแบบ
แม่นผู้เดียว
นอกนั้นก็ปกติ
มองแล้วก็ปกติ
เสื้อผ้าหน้าแพรก็ใส่แบบเราธรรมดานี่บ่คุณตาอืม
แม่นแต่ว่าหมอหมอขับนั่นเป็นเป็นทรงกระโปง
อืม คนขับรถนั่นเป็นทรงกะโปะ
หรือหรือรถนี่มันสิเป็นสี่บ่
อืม ค่ะ กับ
หัวนั่นมันสิเป็นศูนย์มันจะออกศูนย์สี่สี่ศูนย์บ่
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะคุณตาเนาะคุณตา
เออพ่อใหญ่คิดว่า
คุณตาคิดว่า สี่สิบ นำบ่
ความกาความแปล
โอ้ ค่ะ ความแปลคุณตา
ความแปลคิดว่าเอาทรงผมหัวมันตัดเกลียนไว้
โอ้ ก็เลยอยากเอา สี่สิบ เพิ่มเข้าไปเพราะว่าเห็นคนในรถนั่นก็สี่คนอยู่แล้วเนาะคุณตาเนาะ
เออ เออ คนก็มีรถสี่คนรถน่ะมันก็มีล้อสี่ล้อนะ
โอ้ ค่ะก็เลย
ก็แปลว่าสี่ศูนย์
ก็เลยว่า สี่สิบเนาะคุณตาเนาะ
อืม คนสี่คนเขาก็สิแปลว่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่จังซี่นะ
ค่ะ สามศูนย์ สี่ศูนย์ จั่งซี้เนาะคุณตาเนาะอือ
เออสามศูนย์
แต่ว่าตัวเลขที่
หนึ่งสามศูนย์สามสอง
ค่ะ แต่ว่าตัวเลขที่เห็นในทะเบียนรถนั่นก็คือ หนึ่งสามศูนย์ แล้วก็ สามสอง เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ ความฝันของคุณตาเลี้ยงวัวนี่คันเพิ่นฝันนี่แม่นเด้ เอฟ ซี ก็รอบก่อนเนาะฝันเห็นงูใหญ่เนาะคุณตาเนาะ
ฝันเห็นงูใหญ่
ยกหัวใส่ว่าซั้นตีเป็นตัวเลขให้งูก็เป็นเก้า ยกหัวขึ้น คุณตาเพิ่นตีเป็นศูนย์ก็เข้าเต็มๆเลยเนาะคุณตาเนาะ
เข้าเต็มเต็ม
มารอบนี้จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับตัวเลขของคุณตาเลี้ยงวัวเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณตาเลี้ยงวัวค่ะ ที่แบ่งปันเรื่องราวความฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะค่ะเนาะ หนึ่งสามศูนย์สามสอง ค่ะ แล้วก็สี่สิบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางเรื่องราวความฝันของคุณตาเลี้ยงงัว ที่ฝันเห็นมีผู้ชายสี่คน ขี่รถกระบะรถยนต์ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมไปทุ่งนาค่ะ ขี่รถไปติดหล่มไปติดขี้ดินทรายว่าซั่น คุณตาเลี้ยงงัวก็เลยสิไปยู้เอารถขึ้นซอยค่ะท่านผู้ชม เลือดนี่เลือดเลือดงัวไหลอาบทะเบียนรถว่าซั่นอยู่เทิงรถนั่นมีคุเนื้องัวซี้นงัว คุเนื้อคุณตาว่า ก็ ไหลลงมาอาบทะเบียนรถ คุณตาเพิ่นก็เลยคิดว่าหรือเลขสิออกตัวนี้บ่ว่าซั่นก็เลยนำมาแบ่งปันท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะเนาะ หนึ่งสามศูนย์แล้วก็สามสองค่ะ ส่วนตัวเลขสี่สิบนี่คุณตาเพิ่นตีจากความฝันเนาะท่านผู้ชมเนาะว่าผู้ชายสี่คนแล้วก็มีผู้ชายคนขับผู้หนึ่ง ตัดผมทรงกระโปรงงุมหัวคือจั่งเลขศูนย์นี่ว่าซั่น ก็เลยเอาเป็นศูนย์ซะคุณตาว่าสี่ศูนย์นำค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน โชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวเด้อค่ะ งวดผ่านมาเก้าศูนย์ก็เข้าเต็มๆเนาะท่านผู้ชมเนาะเลขของคุณตาเลี้ยงงัวค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่ติดตามก็ฝากช่องจ่าป้อในเด้อค่ะท่านผู้ชม กดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะคันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางความฝัน ดีๆเด็ดๆอยู่หม่องใดแอดกะสิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะ ถืกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ โชคดีกับตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวค่ะ หนึ่งสามศูนย์ สามสอง สี่ศูนย์ ค่ะท่านผู้ชม เลขสามตัวกะตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะท่านผู้ชมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ